สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ไม่ขายฝันนะครับ ออกได้ทุกอาชีพ และก็เป็นตัวรถอีกคันหนึ่งที่แนะนำไว้ก่อนได้เลยว่า ควรจะจองมากที่สุด ไม่อยากได้ความผิดหวังกลับบ้าน ซื้อที่ปฏิพัทธ์ออโต้ครับ ตรงนี้เราทำได้จริงและไม่ขายฝันแน่นอน ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะ มาดูตัวรถกันเลยครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็น ISUZU DMAX สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี ยี่สิบสอง สีเทาแลมโบหรือว่าตัวสีพิเศษ เพราะนั่นในอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นคือเครื่อง สามพัน อย่างที่สองนั่นคือสีเทาแลมโบสีกระแส อย่างที่สามตรงนี้คือจุดไฮไลท์ ไมล์เพียงแค่ สี่พัน โล พี่พี่ฟังกันดีๆนะ ฟังอันดีๆให้ชัดเจน คันนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่พัน โลหรือคันนี้ไมล์ สี่พัน โล ปี ยี่สิบสอง เพราะนั้นนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า แม่งก็คือรถป้ายแดงดีๆคันหนึ่งนี่แหละ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างสีนี้นะ เปลี่ยนใส่ไฟหน้าตัวท็อปนะ โคตรสวย รถแม่งทรงมาหล่อนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถทรงมันมาเนี่ยแม่งโคตรหล่อเลย กระจังหน้าก็จะเป็นตัวใหม่แล้วเห็นไหมฮะ คือถามว่ามันจะเหมือนกับตัวคันอื่นไหมมันเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันนั่นคือในเรื่องของตัวความใหม่ สมมุติอย่างเราดูก่อนหน้านี้ไมล์หมื่นหนึ่งใหม่จีใหม่จ๋าเลย โดนตัวเนี้ยแซงตกถนนเลย เพราะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าสำหรับอย่างไมล์ที่มากกว่านี้มันจะไม่น่าซื้อนะครับ มันน่าซื้อเหมือนกันหมดแหละ เพราะว่ารถเป็นตัวปีใหม่ แต่ถ้าเกิดอันพูดในเรื่องตัวความเป็นจริง มีพี่ๆหลายๆท่านซีเรียสตัวเลขไมล์ไหมล่ะ พี่พี่ๆซีเรียสตัวเลขไมล์กันไหมล่ะ มีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นอันนี้เราพูดกันแบบตามตรงเลยไม่มีอ้อมค้อม ไร้ข้อกังขานะฮะ รถสวยนะครับ ไมล์น้อย สภาพออกห้างป้ายแดง เอาป้ายแดงมาใส่อะ บางคนยังไม่เชื่อเลยด้วยซ้ำว่าตัวนี้มือสองจริงหรือไม่ ส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ย มีการ remap มาไหมไม่มีนะครับ ท่อเดิมนะฮะ อุด อี จี อาร์ ไม่มีนะครับ ทุกอย่างคือเดิมหมดหัวชงหัวฉีดระบบจุดระเบิด ไอ ดี ไอ เสียนะฮะ ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่าง สายพานนี่อย่าไปพูดถึงมันเลยนะครับ ใหม่กริป นะฮะ ชัดเจนของเราคือชัดเจน ซื้อให้ได้ทั้งทีต้องซื้อแบบนี้นะครับ ซื้อให้คนอื่นมันจำไปเลยว่าเราได้รถป้ายแดงในราคาที่ถูกกว่ามาคันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถือว่าจบที่สุดแล้ว ก็อย่างที่ทราบกันดี อย่างรถปีใหม่ๆแบบนี้ warranty ศูนย์มันเหลือเต็มๆนะครับติดรถมาก็คือจะมีสามปีกับอีกหนึ่งแสนโล สมมุติในกรณีที่อยากจะได้ warranty ศูนย์กลับมาอยู่เหมือนอย่างปกติทำยังไง เราก็ เอาตัวรถเนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์สักครั้งหนึ่ง จริงๆเนี่ยรอบรอบแรกเลยนะฮะ นี่คือรอบแรกกำลังจะมาถึงแล้วนะครับมันจะอยู่ในช่วง สี่พัน ถึง ห้าพัน โลซึ่งถ้าเกิดอย่างแบบนี้จะมีอ่า call center จากโชว์รูมป้ายแดงที่เราไปออกรถเนี่ยเขาโทรมาได้รับ การบริการในการใส่น้ำมันเครื่องใหม่หรือยังถ้าเกิดยังไม่ได้ call center เขาจะบอกว่าให้เข้ามาเปลี่ยนได้เลย ห้าพัน โลเนี่ยคือมันเป็นแบบออร์แกนิกนะ original เลยเริ่มแรกเลยสำหรับ ห้าพัน โลเนี่ยคือครั้งแรกแต่พอเวลามันลงในตัวตารางปุ๊บมันจะสตาร์ทอยู่ที่ตารางละหมื่นโล เพราะนั้นตัวเนี้ยไปครั้งแรกเราก็จะได้เช็ครายละเอียดตัวรถด้วยหรือถ้าเกิดอย่างสมมุติมีเพื่อน ทำอยู่ที่ศูนย์อีซูนะครับ มีเพื่อนทำอยู่ศูนย์อีซูนะเอาเลขตัวถังเอาเลขคัสซีนะครับเอาเลขเครื่องไปตรวจทรงตรวจสอบได้หมดแหละครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็อันเคยมีการอธิบายไปอย่างสำหรับในเรื่องตัวการตรวจสอบวันเลขศูนย์เนี่ยเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดอย่างเราจะดูแบบนั้นเนี่ย พอเวลาเอาเลขเครื่องยนต์หรือว่าเลขตัวถังตัวรถไปไปคีย์ข้อมูลแล้วนะครับมันจะมีการขึ้นอยู่ในหน้าจอซึ่งมันจะมีการลง key run เป็นตัว number ไว้นะฮะการตรวจสอบวันเลขศูนย์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ๆจะพูดเน้นย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อสำหรับบางท่านเพิ่งเข้ามาดูใหม่อันเชื่อว่ามีคนดูเยอะคันนี้เพราะว่ามันเป็นสีกระแส แต่เขาเห็นสีก่อนแต่ยังไม่ได้ฟังเลขไมล์ก็มาฟังเลขไมล์กันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สมมุติเราจะออกจาก ป้ายแดงเนี่ยหรือว่ามือสองก็ตามแต่ การที่เราจะออกได้เอกสารเซ็นรับรถเรียบเซ็นสับเรียบร้อยมันต้องมีตัวประกัน ประกันเนี่ยคุณจะเป็นสองบวกว่าชั้นหนึ่งก็แล้วแต่ต้องมีการทำประกันก่อนถึงจะมีการส่งมอบได้ ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นอย่างแบบนี้หมายความว่าถ้าเกิดอย่างออกไปแล้วและไม่มีประกันไปอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ หนึ่งในล้านหนึ่งในล้านเกิดขึ้นได้หมดเพราะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นมาตรฐานเหมือนกันสำหรับตรงนี้ทั้งมือหนึ่งและมือสองว่าถ้าเกิดก่อนที่จะออกต้องมีการทำประกันสมมุติว่ามีเกิดการเกิดอุบัติเหตุของประกันธนาคารใดธนาคารหนึ่งมันก็จะมีการลงคีย์ข้อมูลไว้ว่าตัวนี้เคยมีการ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากการ ชนหรืออุบัติเหตุอื่นๆนานามันเป็นแบบนี้รายละเอียดมันเป็นแบบนี้ครับ ใคร ส่วนใหญ่นะเขาไม่ค่อยพูดหรอกอันจะบอกให้ แต่ตรงนี้คือเราบอกเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นต้องปิดบังนะฮะคราวนี้ตัวด้านข้างครับ ดูรายละเอียดของตัวสีไปเลยในครั้งเดียว สีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะสติกเกอร์อะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบไฟเลี้ยวแก้มข้าง แล้วก็ล้อเนี่ยจะเป็นตัวเก้าครึ่งลายเวล ตัวเป็นตัวเวลเอาเลทนะฮะสำหรับตัวนี้งานเอาเลทนะครับก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งมีฝาครอบดุมน็อตล้อเปลี่ยนใหม่แล้วก็ยางก็จะเป็นตัวปียี่สิบสามนะฮะตัวนี้ใส่ของเคนโตนะครับลายสวยนะเคนโตนี่ลายสวยนะส่วนใหญ่ตามที่เขาเปลี่ยนล้อมงล้อแม็กอะไรพวกนี้ก็มีตัวเนี้ยเยอะนะครับวันนี้เคนโตนะก็จะเป็นตัวสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ตัวซีรีส์นี้ก็สวยนะครับแต่พอเวลาเรามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันจะเห็นความแหว่งนะฮะของตัวขอบแม็กเห็นไหมฮะเพราะนั้นถ้าเกิดยังเป็นสองหกห้า สี่สิบเนี่ยมันจะรัดเต็มตรงนี้พอดีอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบเพราะว่าซีรีส์ยางมันเลือกได้นะครับพวกนี้มันก็เป็นยางที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วมาดูตัวด้านในกันนิดนึงครับ อันจะเปิดเลขไมล์ให้ดูนะ อย่าตกใจอย่าร้องว้าวกดไลค์กดแชร์ก็พอหรือว่ากด Subscribe ก็ได้ขอกำลังใจแค่นั้นพอ สี่พัน โลครับ เฮ้ยนี่คือเรื่องจริงฮะท่านผู้ชม สุดยอดนะ ยินดีนำเสนอเลย แล้วก็ได้เข้ามาเยอะๆแบบเนี้ย นะครับบางคันอาจจะไม่ สี่พัน บางคันอาจจะไม่เยอะกว่านี้แต่คุณภาพมาตรฐานอยู่ในเกรดระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าไม่หมื่นโลต้องเป็นรถที่ไม่สวยหรือว่าเป็นรถที่ไม่ดีแต่มันคือการเอาตัวเลือกมาให้เพิ่มนะครับแต่อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดยังเอาความเป็นจริงเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ walk in มาหน้าร้านหรือเป็นคุณลูกค้าที่ดูจากผ่านออนไลน์มานะฮะสิบคน สัก สองสาม คน มีซีเรียสตัวเลขไมล์แน่นอนพูดได้เลยนะครับ ส่วนล้อหลังนี่เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวสิบครึ่งนะฮะอย่างถ้าเกิดแบบนี้ยางหลังใส่มาเป็นซีรีส์ไหนก็จะเป็น เอ่อ สอง สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าสี่สิบนะฮะก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณสิบหนึ่งนะครับส่วนตัวรถนี่มีการจัดทรงด้านท้ายก็จะมีการถอดแหนบออกไปสองแผ่นแล้วก็จะใส่เป็นตัวกล่องโหลดไว้สองนิ้ว จริงๆถ้าเกิดจะเอาให้เตี้ยกว่านี้ได้ไหมทำได้นะครับ เอาให้แบบ จมพื้นเลยทรงกำลังสวยหน้าเชิดๆหน่อยเหมือนกับแบบสายซิ่งวิ่งตู้ทึบทั่วไปอะทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างตัวการเจาะหูแหนบหรือว่าจะเป็น เว้าคัสซีอันนี้คือเราไม่ได้ทำเพราะว่ามันเป็นการตัดต่อตัวรถนะฮะเรามองแบบนั้นนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะเรามองแบบนั้นจริงๆแต่ถามว่าเคยได้รถมาแล้วมีการเจาะหูแหนบไหมมีแต่เว้าคัสซีไม่เคยมีนะครับถ้าเกิดอย่างคันไหนมีหรือว่าเพิ่มเติมมากกว่านี้เราก็จะบอกในคลิปนั้นๆอย่างชัดเจนหรือว่าบอกต่อหน้าเลยก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว remap อุด อี จี อาร์ อะไรพวกนี้เรามีเครื่องมือตรวจสอบหมด ไอ อี จี อาร์ นี่ดูง่ายแต่ถ้าเกิด remap อาจจะดูยากนิดนึงอันนี้เราก็ต้องดูรายละเอียดในจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับ ตัวฝาท้ายฝาท้ายเดิม รถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอน ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติคือสำหรับอย่างคนออกคันนี้ไปนะครับอันแนะนำนะเอาไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยไป turn เป็นตัวของท็อป นะฮะก็คือจะเป็นตัว แอล ดี เอ หรือว่าจะเป็นเกรดตัว Z เอาไฟธรรมดาเนี่ยหน้าหลังเนี่ยไป turn นะครับที่เป็นตัวไฟตัวท็อปโอ้โหจบสวยเลยนะด้านท้ายเนี่ยอยากจะทำเพิ่มเติมสักนิดนึงเป็นตัวรมดำเนี่ยโคตรเท่เลย นะฮะอันนี้คือจริงๆนะครับเราเห็นแบบนี้มาเยอะเพราะนั้นเราพอที่จะสังเกตได้ว่าเฮ้ยทรงที่วัยรุ่นเขาชอบหรือว่าทรงแบบซิ่งซิ่งอ่ะกำลังดีอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวล้อแม็ก มันมันหลากหลายครับอันว่านะถ้าเกิดสีเนี่ยถอดและใส่เป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยสวยมากนะพี่บีลองดูลองจินตนาการตามดูลองคิดภาพตามดูถ้าเกิดเป็น เอส เอส อาร์ มาใส่เนี่ยโอ้โหแม่งจะเป็นอะไรที่มิติเปลี่ยนเลยนะน่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะครับขึ้นมาเยอะแต่ถ้าเกิดอย่างเวลเนี่ยมันก็เป็นตัวขอบเงาแล้วก็ตัดกับสีรถอันนี้มันก็จะดูแบบโดดเด่นไปในอีกมุมหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฮะปียี่สิบสองไมล์สี่พันหรือรถไมล์สี่พันปียี่สิบสอง นะครับ warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถที่มีคุณภาพแล้วยังไม่พอ มันก็ต้องได้ในเรื่องของตัวโปรโมชั่นด้วยอันจะพยายามเน้นย้ำตลอดว่าถ้าเกิดอย่างลูกค้ามา walk in มาหน้าร้านนั่นคือราคาเต็ม แล้วแต่เจ้าหน้าที่เซลล์เขาจะพิจารณานะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นลูกค้าออนไลน์ตรงนี้มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเราให้เราให้คือเราให้เราไม่จำเป็นต้องกักไว้เราไม่จำเป็นต้อง ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยตรงนี้คือเราให้จัดเต็มนะครับเราซื้ออะไรเราซื้อรถที่มีคุณภาพเราซื้อความใหม่เราซื้อความสุขสบายที่มันจะไปต่อยอดในอนาคตได้แต่ฟังก่อนนะฮะ อันจะลดราคาให้ จาก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลดราคาให้เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัดสินใจด่วนครับ จาก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลดราคาให้เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่พอ ดูคลิปวิดีโอนี้มาจองสามร้อย ดูคลิปวิดีโอนี้มาเงินสด ห้าพัน ดูคลิปวิดีโอนี้มาฟรีน้ำมันเต็มถังดูคลิปวิดีโอนี้มาขับฟรี สี่สิบห้า วันดูคลิปวิดีโอนี้มาขับฟรีแล้วได้ช่วยผ่อนค่างวดอีกหกเดือน เพราะนั้นถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็ม นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตประมาณ หมื่นแปด หมื่นเจ็ด จบ ไม่เกิน สองหมื่นสี่ จบ ที่เหลือถ้าเกิดจะเอาความชัดเจนหรือรายละเอียดที่มากกว่านี้สามารถแอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับหรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อได้เลยส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างคือฟรีหมดจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับภาษีพรบฟรีหมด ส่วนตัวล้อเลือกได้เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่เราควรจะแถมให้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องไปบวกเพิ่มในยอดจัดตัวนี้ครับคันเดียวคันสุดท้าย รอให้กับพี่ๆได้มาเป็นเจ้าของตัดสินใจด่วนครับมีเมียคุยกับเมียมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจไม่ได้มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ